คุณบอกคุณมีเมียเหรอ
มีครับ
นี่ถามจริง
แม่คนเรา
ไก่หรือหรือว่าลิง
คนนึงนะครับมนุษย์เหมือนกันครับ
เอาเหรอ
มาเจอในป่าเครื่องบินเขาตกเหมือนกัน
เอาเหรอ
ครับผม
นี่นี่เรียกมาเจอดิ
มันชื่อน้องเจนน้องเจน
อยากรู้จัก น้องเจนเหรอ
น้องเจนจ๋า เจนจ๋าชื่อเจนจ๋า คือเรารักกันมาก เรื่องจริงนะเนี่ย ไอ้นี่ถ้าเจอในป่าต้องยิงเราแน่เลย เมียผมเองครับวางปืนลงครับ
พูดพูดได้
ได้ครับ
เหรอ
ทำทำอะไรก็ได้
ผม
เอออะไรครับ
ผมขออยู่ในป่ากับคุณด้วย
โอ้ไม่ได้หรอกครับผมอยู่อย่างนี้ผมสงบแล้วกลับไปอยู่ในเมืองนะครับนะให้ผมอยู่อย่างนี้ดีกว่าผมมีความสุขแล้วครับ
แล้วคุณพาเมียคุณไปนะครับไปรับมรดกนะครับแล้วก็ที่เงินทรัพย์สิน
เงินทองผมไม่ต้องการครับผมต้องการเนี่ยผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
แม่แล้ว โอ้โห
คนไม่รักกันจริงไม่กล้าทำอย่างนี้หรอกครับ
ครับในป่าด้วยเนาะ
เก็บจานด้วยครับเอาไปล้างด้วยครับ
ในป่าแล้วพอมืดมาก็ไม่มีไฟแล้วเนาะ
ครับก็ออกหากินแล้วครับเก็บผลไม้ผลไม้ครับกินไหนกินด้วยกินไปไปไหนก็ไปด้วยกันอุ้ย มือผมสเปซสปะ
งูมือหรืองูครับเนี่ย แต่ไอ้นี่เจตนาแล้วแม้ผมก็อย่างนี้แล้วครับไปเลย เรียกเรียกเมียมาอีก
ดูท่าทางแววตาคุณอิจฉาผมมากเลย
แม่ เป็นธรรมดาแล้วครับโอ้โหสมแล้วที่เป็นคุณเป็นเจ้าป่าแล้วครับผม
อีกสามคนครับ
เรียกเลยครับผม
ที่รักจ๋าที่รัก เท่าเทียมกันหมดเฮ้ยอะไร
มาแล้วนี่มาแล้ว
พี่เต้ครับ
ผม กางเฮ้ย
ไอเนี่ยชีวิตจริงอะ
คุยเรื่องงานก่อนอะไร
กางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยคุยกับฉันก็ตามมองฉันดิ
คุณทาซานครับ
โอ้ แหมเมื่อกี้ยังไม่เรียกคุณเลยนะ
คุณทาซานครับ
อะไรครับ
ปัดเศษมาสักคนนะครับ
อ๋อคุณไม่มีเศษนะฮะอันนี้ของผมหมดเลยนะครับผมจัดจัดไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห ไอ้กัก
เดี๋ยวคนนี้ดีกว่าน้องเจนน้องเจนเจนจัดอันนี้เจนจัดเลย
โอ้โห โอ้โหนี่ผม
น้องเจนจัด
อันนี้ผม คุณปีเตอร์ครับเดี๋ยวครับไปไปครับเดี๋ยวผมกางเต็นท์รอตรงตรงนั้น
เฮ้ย กางเต็นท์เสร็จแล้วก็พาน้องมาเลย
ผมยกให้ครับ
อะไรนะฮะ
นี่เพิ่งครบด้วยผมยกให้
เดี๋ยวอะไรนะฮะ
เพิ่งครบเพิ่งยกให้
เออผมจะพูดแล้วคุณจะโกรธผมนะ
อ่าฮะ
ผมไม่ชอบทานงูสิงครับ
หมูบ้าบอเลยเหรอผู้หญิง
คนขอตัวไปกางเต็นท์ก่อนนะครับไปเดี๋ยวครับเดี๋ยวคุณจัดการนะครับ
ยังไงผมเขาเขาไม่อยากได้ผมก็ต้องยกให้คุณแล้วกัน
โอ้สวยเลย
โอ้ผมไม่นะครับเออช่วงนี้ผมทานมังสวิรัติฮะ
อยู่ด้วยกันค่ะ
ก็ถือว่าเขาเป็นผักแล้วกัน
อะไรนะฮะ
เป็นผัก
โอ้ผักขมอย่างเงี้ย ได้ได้ไหมเออเออ
เออจัดการเลย
อะไรนะคะเมื่อกี้เลยนะคะ
จัดการเลยจ้ะ
โอเคค่ะ
เอาอย่างนี้เราจะเรียกเขาว่าเม่นป่าได้ไหม
ก็แล้วแต่คุณจะเรียกเขานะครับ